จริงไหมที่ผู้บริโภคไทยขึ้นสังเวียนทีไร ก็มีแต่แพ้กับแพ้
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงตัวแทนผู้บริโภคภาคประชาชน กับฝ่ายน้ำเงินตัวแทนผู้ประกอบการที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นธรรมเท่าไหร่ ระฆังเริ่มยกที่หนึ่งไม่ทันไรฝ่ายน้ำเงินก็ออกหมัดแล้วล่ะครับหมัดขวาสั่งสินค้าแต่ไม่ได้ของ ตามด้วยหมัดซ้ายเปิดกล่องมาสินค้าไม่ตรงปก แต่ยังไม่พอฮุกขวาด้วยทัวร์ทิปเทกันกลางสนามบิน
เออต้องอย่างนั้นเว้ย
ฮุกขวากลับอีกหมัดหนึ่งด้วยค่ารักษามหาโหด เอาหมดยกที่หนึ่ง
เฮ้ย ไหวไหมวะ ถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้เหอะ
เฮ้ย ออกไปเนี่ย อัดมันให้น่วมนะเว้ย ผู้บริโภคเราเนี่ยมันตามเราไม่ทันหรอก มันจะไปฟ้องโหนกระแสกันจอมพลังก็ปล่อยให้มันไปฟ้อง ฟ้องมาเราฟ้องกลับ รู้ป่ะ
ยกที่สองเริ่มแล้วมาถึงฝ่ายน้ำเงินก็ไม่รีรอทักทายด้วยฮุกซ้ายอาหารเสริมลดหุ่นสรรพคุณเกินจริง อัปเปอร์คัตขวาหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ ซ้ำไปอีกหมัดหมอเถื่อนหลอกขายคอร์สทำหน้า ตามด้วย PM 2.5 ทนได้ก็ทนไปชุดนี้จะไปรัวๆเน็ตช้าสัญญาล่มแต่เก็บเงินราคาเต็มและถ้าไม้ตายค่าไฟแรงแพงทั้งแผ่นดิน น่าจะหมดทางสู้จริงๆแล้วล่ะครับสำหรับฝ่ายแดงผู้บริโภค
หรือผู้บริโภคไทยเป็นได้แค่ loser ตลอดกาล
ย้ำๆซ้ำๆไว้ เดี๋ยวก็น็อกคนไทยมันหลอกง่าย โฆษณาอะไรมันก็เชื่อ
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ถ้าไม่สู้ พวกเราก็จะอยู่กันอย่าง loser ผู้บริโภคอย่างเรามีสิทธิ์และสภาผู้บริโภค พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงออกไปสู้เพื่อรักษาสิทธิ์ของเรากันนะครับ
ยกที่3เริ่มต้นแล้วล่ะครับยกนี้ไม่รู้ไปกินดีหมีหัวใจมังกรมาจากไหนเดินออกจากมุมด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ฝ่ายแดงเหมือนจะสวนกลับบ้างเริ่มจากหมัดขวาทุกครั้งที่ซื้อสินค้าหรือบริการผู้บริโภคมีสิทธิ์ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง หมัดซ้ายผู้บริโภคมีอิสระที่จะเลือกซื้อ ฮุกขวาเมื่อซื้อแล้วสินค้าต้องปลอดภัย โดนไปแค่4หมัดเน้นๆฝ่ายน้ำเงินเหมือนจะหมดสภาพแล้วล่ะครับ ฮุกขวาซ้ำอีกครั้งผู้บริโภคควรได้รับสัญญาที่เป็นธรรม แต่ยังไม่หมดนะครับเหมือนจะปิดจบด้วยหมัดนี้ ถ้าสินค้าชำรุดบกพร่องต้องได้รับการชดเชยความเสียหาย นี่แค่ 5 สิทธิ์ฝ่ายน้ำเงิน ผู้ประกอบการที่ไม่เคารพสิทธิผู้บริโภคก็ล้มลงไปนอนแล้วล่ะครับ
นั่นแค่ 5 สิทธิ์แรก แต่สภาผู้บริโภค up level สิทธิ์ของผู้บริโภคให้ไปไกลถึง 10 ข้อ เพิ่มสิทธิ์ที่จะได้รับความรู้เพื่อการบริโภคอย่างเท่าทัน และได้รับการศึกษาเพื่อการดำเนินชีวิตในฐานะผู้บริโภค สิทธิ์ที่จะได้รับการส่งเสริมการบริโภคที่ยั่งยืน และการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ดีและปลอดภัย สิทธิ์ที่จะรวมกันจัดตั้งองค์กร สมาคม และมูลนิธิ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค หรือต่อต้านการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมทางการค้า สิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครอง ความเป็นส่วนตัวและข้อมูลส่วนบุคคล และข้อสุดท้ายยังรวมถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงสินค้าและบริการ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตด้วยครับ มาช่วยกัน up level สิทธิของผู้บริโภคไทยให้ไปไกลไกลกว่าเดิม ไม่ว่าจะสังเวียนไหน หรือผู้ประกอบการที่ไม่เป็นธรรมแค่ไหน สภาผู้บริโภคก็พร้อมสู้และยืนเคียงข้างผู้บริโภคไทยทุกคนครับ
โอ้โห มุมแดงฝั่งผู้บริโภคเอาชนะไปได้ ผู้บริโภคไทยจะไม่ใช่ loser อีกต่อไปแล้วเลยครับ
ขอแรงสนับสนุนสภาผู้บริโภค แก้ไขพรบคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อการคุ้มครองที่ดีกว่า เพื่อสิทธิที่ดีกว่า รวมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้